อะไรวะ
เฮีย post play เล่นไม่เป็นเหรอ
ก็จะหมุนแล้วอ่ะ
เอกอั๋นแชนนอลมาแล้วครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุน บีโปร
มันทำยังไงวะ หมุนไม่ได้
โอ้ย เฮียไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยมันพอมันจะหมุนไปมันติดหมดเลยว่ะพี่เอกสอนหน่อยดิ
post play ง่ายๆ
ทำไง
เฮียต้องเสือกหน่อยเออ
เฮ้ย มาให้เฮียเสือกคืออะไร
ก็เฮียเป็นผู้ใหญ่ก็เสือกได้ไง
เสือกได้เหรอ
เออเสือกได้
เสือกไง
เสือกเท้า โค้ชแล้วใช่ไหม
อ่า
ถ้ายืนอย่างเงี้ยรับบอล
อันนี้คือไม่ได้เสือก
ไม่ได้เสือกนี่คนดีไม่ได้เสือก
ต้องเป็นคนไม่ดีก่อน
ต้องเสือก
ต้องเสือกเสือกไง
เสือกเท้ามา
อ๋อ สรุปคือเฮียลืมเสือก yes man
วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอกสอนเทคนิคการ post play
ง่ายๆแค่เสือก
ง่ายๆ step เดียว เข้าถึงใต้ห่วงเลยสามเทคนิค
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับผม
เคยเกินสามไหม
ถ้าถ้าเกินสอนไม่เป็นวันนี้จะสอนวิธีสามเสือก
สามสามเสือกโอเค
สามเสือกขั้นเทพ ขั้นหนึ่งเราทำการโพสสมมติเฮียเป็นตัวป้องกัน
ครับ
นะครับ
ประมาณขั้นสองขั้นสามโดยประมาณเขาจะต้องเป็นเกมรับ
โดยประมาณนี้เซน เซนเตอร์เกมบุก
ครับ
เสือกที่หนึ่ง
คือ
เสือกเข้าไปดันเขา เอาแผ่นหลังดันเขาไว้
โอเค
ให้มีน้ำหนักดันนะ
ให้ให้ตัวตัวประกบรู้สึกว่าถูกถูกถูกชิดละ
ไม่ใช่ยืนชิดเฉยๆสำคัญคือให้ดันนิดนึง
อ่าต้องทิ้งน้ำหนักมาข้างหลังนิดนึง เสือกมาข้างหลัง
เสือกดันนิดนึง
นี่เสือกมาข้างหลัง
เวลาที่ผมเสือกดันเข้าไปเงี้ยปุ๊บ
ครับ
เฮียจะล้มใช่ไหม
มันจะเหมือนทรงตัวไม่ค่อยอยู่
มันเฮียต้องทำอะไร
ก็ต้องถอย
เฮียต้องยันเท้าเพื่อเพื่อรับน้ำหนัก
ใช่ต้องต้องทิ้งน้ำหนักขาลงถูกต้อง
เมื่อคุณเสือกหนึ่งแล้วเท้าคู่แข่งจะตายนิ่งอยู่กับพื้น
เหมือนขาตายถูกต้องเพราะว่ามันต้องยึดยึดหลังไว้แน่นๆ
เพราะต้องดันน้ำหนัก
ใช่ครับ
เสือกที่สอง
เสือกที่สองโอเคหลังจากถูกดันแล้ว
หลังจากดันแล้วขาเขาตายแล้ว
โอเค โอเค
เราทำท่าขอบอล
บอลกำลังจะมา
บอลกำลังจะมา
มาถึงปุ๊บ
พอบอลจะมาถึงปุ๊บยังไม่ถึงนะ
นี่เสือกที่สองอยู่ตรงนี้นี่ตรงขา
ปั๊บ
ตรงขาตรงขา
ปั๊บ ปั๊บ
ตรงขา
ปั๊บ
อ๋อเสือกขามา
เสือกขาล็อกไว้
เพื่อเตรียมหมุน
พอบอลมาปั๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่เสือกขาให้ดู
อ่ะ
เสือกหนึ่ง
เสือกหนึ่ง
บอลมาปั๊บ
ปึ๊บ ก็คือติด blocking ด้วย
หมุนไม่ผ่าน
blocking ด้วย
ติด
อ่า
แต่เสือกที่สองดูกันนะชัด
โอเค ปึ๊บ พอโดนเนี้ยมันเหมือนโดนล็อก โดนล็อกปุ๊บเนี่ยคือคือเฮียต้องไปทางนี้แล้ว เฮียต้องหมุนออกซ้ายแล้วซึ่งกว่าจะมาเจอพี่เอกคือไม่ทันละ ไม่ทันแน่นอน
เสือกที่สาม เสือกเข้าไปได้แล้วอย่าเสือกชุดไม่ลง โอเคป่ะ
อย่าเหมือนพี่เอก
เฮ้ย
อย่าเสือกชุดไม่ลงเออจริงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เสือกที่สามให้ดูกัน
เสือกที่สามเอาเอาโอเคเสือกที่สาม ปึ๊บฟึบ อันนี้คือเสือกยิงไม่ลง
จริงๆแล้วเสือกที่สามเนี่ยพอคุณเข้าไปแล้วอ่ะให้คุณทิ้งบอลหนึ่งข้าง
อ่ามันเหมือนทำจังหวะได้เนาะทำจังหวะทีนึงได้ใช่เพราะคุณยังไม่ได้เคาะบอลไง
ใช่ เพราะว่าถ้าคุณไม่เคาะ
ฟึบอาจจะเป็น
blocking
walking ได้
เสือกที่สองไปแล้ววับ
คือเสือกที่สามปุ๊บเคาะบอลทำจังหวะปึ้ง โอเคถ้าหมุนมาแล้วกำลังจะทิ้งบอลลงแล้วเราเห็นตัวประกบ
ว่า คุณมาอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือหมุนมาปุ๊บพอมีเซนเตอร์มาปุ๊บ อ่าก็คือเลี้ยงเพื่อไปขึ้นหลังห่วงได้
แบ็คไปได้
อ๋อ
สามเสือกขั้นเทพ post play ง่ายๆไปด่าเฮีย
ทำไม่ได้ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ด่าผมมั่งนะอ่ะทำไม่ได้
มาด่าเฮีย
เออนะด่าพี่เอกมันไม่ได้
มันต้องด่าเฮียแหละ
ต้องด่าเฮีย
ถึงจะสะใจ
ไปดูตัวอย่างกัน
เดี๋ยวไปชมกัน
ไปดูกันจังหวะจะรับบอล
ปึ๊บ อ๋อคือข้าม
ช้าๆ อ่าดูอีกที่ดูอีกที่
อ๋อ
จังหวะจะรับบอล
ปึ๊บ โดนล็อกละ
อย่าลืมว่าหนึ่งดันพี่ก่อน
ยิง ยิง
บอลมา
ฟึบ เออว่ะ สะใจสะใจสะใจ สะใจสะใจสะใจ อุ้ยพร้อมกันด้วย สะใจสะใจสะใจ พี่เอก ไม่อยากจะเชื่อเลยพี่เอกสอนให้เฮียเสือกเป็นแล้ว ต่อไปเฮียเนี่ยอะไรนี่เสย
ร้อน
อ๋อเหรอ
ร้อนอันนี้เสือก
เฮ้ยวันหลังวันหลังเฮียต้องเสือกเยอะๆแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เสือกได้ผลไง
เสือกได้ผล
ไอ้ก็มันเสือกไปแล้วมันแบบมันมันหมุนแบบออโต้เลยนะ
คนกันก็เสือกได้
ยังไงอ่ะ
เสือกเอาขาประกันไว้ก่อน
อ๋อเสือกก่อน
อ่าสมมติเฮียดัน
อ๋อเฮียจะดันเข้ามา
เฮียจะเสือกใช่ไหมแต่ขาแม่งเสือกไว้ก่อน
ใช่ อ๋อเฮียก็เลยกลายเป็นเสียบ ซึ่งมันหมุนไม่ได้อ๋อหมายความว่าไม่ว่าจะบุกหรือรับคุณชิงจังหวะในการเสือกก่อนได้
แล้วก็กลายเป็นเสียบ
แล้วกลายเป็นเสียบ
รู้เทคนิคแล้วไปทำให้คล่อง
แล้วคุณจะเล่นบาสสนุกขึ้นอีกเยอะ
แล้วมันก็จะเนียนนะครับอ้าวทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณ
ใช่ สนามบาสบีโปร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บี Pro นะครับสนามบาสคุณภาพมาตรฐาน
เอ็น บี เอ
เอ็น บี เอ
เล่นแล้วไม่เจ็บเข่า
เล่นแล้วจะมีเสียงเอียดอาร์ต
เพราะว่ามันสนามมันนุ่มจริงๆยอมรับไอ้ไม่เคยมาเล่นเนี่ยจะไม่เข้าใจความรู้สึกที่เราอธิบายอยู่ทุกครั้งหรอกว่ามัน
ครับ
มันแตกต่างมาก
ใช่มันแตกต่างมาก
แล้วทุกพูดทุกรอบอ่ะคือคุณอยากเล่นแบบสบายใจคุณก็ต้องเล่นในที่ที่คุณจองได้อ่ะ
โทรจองได้
นั่นแหละ บีโปรให้คุณได้
ไม่ต้องไม่ต้องถูกเสือก
มาเออใช่
เสือกมาเล่น
เสือกมาเล่นแล้วมีคนอื่นเล่นแทนเงี้ยไม่ได้
เสือกจองสนามบอลอยากเล่นบาส
เพียงคุณโทรจองไม่ถูกเสือก
ไม่ถูกเสือก
ใช่แค่นั้นเอง
แต่จองจองให้ถูกสนามนะ
ไม่อย่าไปสนามบอลนะเพราะมันมีทั้งบอลและบาส
เออ ถ้าถ้าคุณจะเตะบอลคุณจองสนามบอล
ใช่
ถ้าคุณจะเตะบาสเอ้ยเล่นบาส
คุณก็ไปจองสนามบอลเอาไม่ใช่
เออเอาเหอะยังไงก็ได้อ้าวขอบพระคุณ
เอาที่สบายใจ ขอบคุณคร
นะครับแล้วก็ใครอยากให้สอนอะไรเหมือนเดิม
ับ ก็คอมเมนต์กันมา
คอมเมนต์บอกมาแล้วติดตามพวกเราครับเอก
นะ อัน
Channel
นะเซนเตอร์เซนเตอร์คงพอใจนะคราวนี้
สวัสดีครับ
ไม่ต้องมาสอนดงสอน dunk crossover no more นะ
ยังพูดทุกอาทิตย์เลย
เอาเหรอ
<laughs> ดงดัง crossover เนี่ย
ไม่เอาแล้ว
เจอกัน
โอเค คือดันมาทำไมอ่ะ
Post Play ไม่ได้เล่นแบบนี้ครับ
แล้วเล่นไงอ่ะ
ปักมือถือก่อนโพส
โพสแชร์
แชร์เป็น
ไม่ใช่ละ